ดูเรื่องราวความรักความหึงหวงกันบ้างเนี่ยลองถามคุณผู้ชมถามคุณจินนี่หน่อยถ้าเลิกกันไปแล้วเป็นเพื่อนกันได้ไหมคะผู้ชายผู้หญิง
อืม ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเลิกดีหรือว่าเลิกแบบไม่ดี
อืม ใช่ไหมแต่บางคู่เนี่ยเขาเลิกกันก็อาจจะยังคุยกันได้อยู่ยังเป็นเพื่อนกันได้อยู่แต่ทีนี้ถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไปมีแฟนใหม่อันนี้มันอาจจะเริ่มมีปัญหาขึ้นมาละถ้าแฟนใหม่ไม่พอใจที่แฟนเราทำไมยังต้องคุยกับแฟนเก่าด้วยอะทำไมยังติดต่อกันอยู่มันอาจจะเป็นปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นมาก็ได้นะคะ
ค่ะ อืม อืม
ผู้ชายค่ะเขาหึงแฟนเก่าของแฟนตัวเอง
ค่ะ
ว่ายังยังติดต่อกันอยู่ทีนี้เขาถึงขั้นพกปืนไปก่อเหตุ
โอ้โฮ
ยิงใส่เลยนะคะคุณผู้ชมเอาไปดูภาพกันหน่อยเพราะว่าเหตุการณ์นี้คนที่โดนเนี่ยมีกล้องติดอยู่ที่อกพอดี
ค่ะ โอ้โฮ
มีภาพชัดเจนเลยไปดูกันค่ะ
ขอคุยด้วยหน่อยขอคุยด้วยหน่อย ตอนนี้ยังติดต่อเก่งอยู่ไหม ไม่แล้ว ก็ที่คุยกันที่เราเคยคุยกันล่าสุด คุยกัน
ขอสลับนิดนึงค่ะคุณผู้ชมคนที่บอกว่ามีกล้องอยู่ที่หน้าอกไม่ใช่คนที่เจ็บนะคะ
คนก่อเหตุ
คนก่อเหตุนี่แหละค่ะ
ก็คือเหมือนน่าจะตั้งใจมาก่อเหตุนั่นแหละ
อ๋อ
ก็คือมีทั้งอาวุธมา
ใช่
มีทั้งกล้องที่ติดอยู่ตรงหน้าอกนะ จุดเนี้ยเนี่ย อันนี้เป็นภาพจากมุมกล้องที่ติดอยู่ที่ตัวผู้ก่อเหตุ
อ๋อ ใช่ ค่ะ
แล้วก็ถ้ามุมสูงขึ้นมาหน่อยอะจะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของที่จุดเกิดเหตุ
กล้องวงจรปิด บริเวณนี้ใช่แล้วก็มีภาพตลอดเส้นทางจนถึงเขาเหมือนเอาอาวุธไปทิ้งหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่าเขาถ่ายเก็บไว้ทำไม
ค่ะ อืม
เขาตั้งใจจะมีหลักฐานไว้มัดตัวเองเหรอหรือว่ายังไง
ก็อย่างที่บอกว่าเขาคงตั้งใจจะก่อเหตุ อาจจะแบบเอาไปให้แฟนดูไหม
อ๋อ
หรืออะไรอย่างงี้ คือมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากพิษรักแรงหึง
โอ้โห
อันนี้ต้องเข้าใจแบบนั้น
ใช่
แต่ว่าคือหึงก็คือหึง
นี่
ต้องคุยกันดี ๆ
ค่ะ
ไม่ใช่เอาปืนไปยิงเขา
อันนี้ก็คืออุกอาจมากเพราะว่าแบบ
ค่ะ
พอมันติดที่หน้าอกมันเห็นทุกอย่างนะทั้งหน้าของคนเจ็บทั้งตอนที่เขาแบบเอาปืนขึ้นมาแล้วลั่นไกเลยอ่ะ
ใช่ ก็อย่างที่พี่ปุ๊กบอกอะ มันก็เป็นหลักฐานมัดตัวเนาะ
อ๋อนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าตึกเมืองทองธานี ที หก ตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ดที่จังหวัดนนทบุรี
ค่ะ
ก็ทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพเอาไว้ได้ขณะก่อเหตุรวมไปถึงอย่างที่บอกว่าหลักฐานคือภาพที่อยู่ตรงกล้องติดหน้าอกของเขาเองนะคะซึ่งจะเห็นตั้งแต่ตอนที่ฝ่ายคนเจ็บก่อนนะที่เป็นแฟนเก่านะคะเขาตีเข่าใส่ชายที่ก่อเหตุคือเหมือนตอนแรกเราจะเห็นเหมือนเขาแบบมาขอคุยด้วยแล้วก็เหมือนคุยกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคุณผู้ชมแล้วเขาก็เหมือนกระโดดตีเข่าใส่คนก่อเหตุก่อนคนก่อเหตุก็เลยชักอาวุธปืนออกมาแล้วก็ยิงใส่ผู้บาดเจ็บไปหนึ่งนัดถ้าดูจากมุมภาพนะคะก็จะเห็นเลยแบบเหมือนเขากุมที่บริเวณเนี่ยเพราะว่าเขาถูกกระสุนเข้าไปที่บริเวณหน้าอกนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แล้วมันทะลุออกไปข้างหลัง
โอ
ก็เนี่ย้กุมแบบนี้ค่ะไปขอความช่วยเหลือนะคะแล้วหลังจากนั้นคนก่อเหตุทั้งทั้งที่โอ้โห ก็คือกลางเมืองนะก็คือมีคนอื่นๆอยู่ด้วยนะ
คือมันเป็นพื้นที่ชุมชนน่ะคุณผู้ชมเห็นเปล่า
ใช่
มันเป็นที่อยู่อาศัย แล้วก็มีห้องอยู่เยอะ
อ้อ
เป็นร้อย
อ้อ
ๆ ห้อง เห็นรถจักรยานยนต์ไหมคะ ก็คือเป็นจุดที่มีคนอาศัยอยู่เยอะ
อืม
เป็นพื้นที่ชุมชน
กลางวันด้วย
แล้ว เอาปืนมาก่อเหตุยิงคนอื่นแบบนี้
อ้อ
ถ้าไปโดนลูกหลงใส่คนอื่นด้วยจะเกิดอะไรขึ้น
นั่นน่ะสิ แล้วเขาก็ไม่กลัวเลยคือมันต้องมีกล้องวงจรปิดบริเวณนั้นอยู่แล้วแล้วก็มีคนอื่นยืนอยู่แต่เขาสามารถหยิบปืนขึ้นมาลั่นไกใส่คนอื่นแล้วก็เดินจากไปหน้าตาเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมหลังเกิดเหตุค่ะรปภ.ของอาคารดังกล่าวนี้นะคะก็เข้าไปช่วยเหลือปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บก็คือมีบาดแผลถูกยิงอย่างที่บอกที่บริเวณหน้าอกและทะลุออกหลังไปแล้วก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลชลประทานปากเกร็ดนะคะหลังจากนั้นไม่นานด้วยความที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนเนอะตอนแรกยังไม่ได้กล้องจากที่หน้าอกของเขาเนี่ยตำรวจชุดสืบสวนสภ.ปากเกร็ดค่ะก็ติดตามจนไปจับกุมตัวชายผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ชื่อว่านายณรงค์ฤทธิ์เขาบอกว่าที่เขายิงไปเนี่ยเพราะเขาหึงหวงหลังจากที่ทราบว่าแฟนของเขาเองเนี่ยยังคงพูดคุยติดต่อกับผู้บาดเจ็บที่เป็นอดีตแฟนอยู่
ค่ะ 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 อืมก็คือ
ก็เลยไม่พอใจ
ไม่พอใจที่แฟนตัวเองอะ
อืม
ยัง ล ยังคุยกับแฟนเก่าอยู่
ไม่เลิกเออเอาลองฟังเสียง
เขาก็คงหึงหวง อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เอาลองฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
รู้แค่ว่าคอนโดอยู่ตรงนี้แล้วผมก็ไปรอ
อ้าวรู้จักผิวเผินแล้วเองไปรอแล้วเองเองเอง รู้ได้ไงว่าตัวนี้คืออดีตแฟนเก่าของแฟนเอง
คือติดต่อมาหลายครั้งหลายครั้งมากครับ แล้วก็ผมก็รู้ข้อมูลจากแฟนเนี่ยแหละว่า คือแฟนผมอะโดนคนนี้ทำร้าย แล้วผมเป็นคนไปช่วยออกมาจากคอนโดตรงนั้นเองครับ
อืม
แต่เขายังติดต่อกันไม่หยุด
เนี่ยแหละ
อืม
พิษรักแรงหึงเป็นสาเหตุ
ค่ะ
ตอนนี้งานเข้าโดนไปตั้งคดีอะไรบ้างคะเนี่ยโหดนะ
เออ โดนข้อหาโอ้โหนี่ ข้อหาพยายามฆ่านะคะพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรแล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะก็โดนควบคุมตัวดำเนินคดีในที่สุดจากที่โอ้โหอะจะได้อยู่กับแฟนดีๆ
ค่ะ อืม
กลายเป็นว่าตัวเองต้องมีคดีติดคุกติดตารางหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยคุณผู้ชมดูสิเพราะฉะนั้นเรื่องของการใช้ความรุนแรงไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าคุณมีอาวุธด้วยเนี่ยสถานการณ์มันก็จะยิ่งบานปลายเข้าไปใหญ่เลยนะคะ
อืมนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ